สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามา แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว ตามเส้นทาง 225 จากนครสวรรค์เพชรบูรณ์มาที่ ชัยภูมินะครับ เราจะท่องเที่ยวตามเส้นทางเส้นนี้นะครับ ซึ่งมีบรรยากาศดีๆของแต่ละจังหวัดให้ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับได้ชมนะครับ บรรยากาศเป็นยังไงให้เราติดตามชมได้เลยครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งแรกนะครับที่เราจะแนะนำ ที่นครสวรรค์นะครับ ก็คือพุทธอุทยานนครสวรรค์นะครับซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูป องค์ใหญ่ที่สวยงามตระการตาที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือพุทธศรีสัพพัญญูนะครับ แต่ องค์พระพุทธรูปที่เราเห็นอยู่ขณะยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ยังมีการตกแต่ง ที่แอดมินไปก็ยังเห็นนั่งร้าน มีการ ก่อสร้างตกแต่งอยู่นะครับ ก็ถือว่าไม่อีกไม่นานคงจะแล้วเสร็จขนาดที่ยังไม่แล้วเสร็จก็ยังสวยงามนะครับ ถือว่าเป็น พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวนครสวรรค์นะครับ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอย่างเช่นสะพาน เดชาติวงศ์ปากแม่น้ำโพ นะครับหรือบึงบรเพชรแต่แอดมินได้เข้าไปแล้วบึงบรเพชรเขาไม่ให้เข้านะครับ เขาปิดเขาบอกว่าสถานการณ์โควิด ยังระบาดอยู่นะครับบรรยากาศเป็นยังไงติดตามชมเลยครับ
บรรยากาศสะพานเดชาติวงศ์ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ บรรยากาศที่สวยงาม ที่เรามุ่งหน้าไปขณะนี้คือมุ่งหน้าลงสู่ภาคกลางก็คือ ชัยนาทอ่างทอง สุพรรณบุรีอยุธยากรุงเทพนะครับ ซ้ายมือเราก็จะไปที่ บึงบรเพชร สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ แต่ช่วงนี้ เขาเรียกว่า ฟาวนะครับ <laughs> ฟาว คือเขาไม่เที่ยวครับมีแต่ป้ายประกาศห้ามเข้า ช่วงสถานการณ์โควิด ครับเราก็ต้องทำใจนะครับเอาไว้คราว หน้าหรือโอกาสต่อไปครับ อันนี้คือเส้นทางที่จะไปบึงบรเพ็ด หรือใครจะไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ แยกนี้เลยนะครับอำเภอชุมแสง อันนี้คือบรรยากาศ ข้างทางนะครับ เขตอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือไร่ข้าวโพด นะครับของเกษตรกร บรรยากาศรู้สึกว่าจะสวยงามมากเลยนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้คือ บรรยากาศ ที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับทิวเขา เพชรบูรณ์ ที่จะข้ามไปทางจังหวัดชัยภูมินะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ ที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ท่านผู้ชมแฟนคลับ อีกสักหน่อยก็เข้าฤดูท่องเที่ยวนะครับไฮซีซั่น ควรจะมาเที่ยวนะครับ เขตช่วงที่เราเห็นอยู่นี้คืออำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ บรรยากาศสวยงามนะครับ บรรยากาศเหมือนต่างประเทศเลยนะครับ เหมือนเที่ยวเมืองจีนนะครับ ใครไม่เคยไปเที่ยวเมืองจีนมาเที่ยวตรงนี้ก็ได้นะครับ อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ ขณะนี้เรากำลังจะขึ้นเทือกเขา เพชรบูรณ์นะครับเพื่อข้ามไปที่ อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมินะครับ เรามาช่วงขณะนี้ก็คือเดือนมิถุนายนยังไม่เป็นฤดูที่ เราจะต้องท่องเที่ยวนะครับเราคือมาเที่ยวเอง <laughs> สบายสบายครับ อันนี้รอยต่อเขตระหว่างจังหวัด เพชรบูรณ์กับจังหวัดชัยภูมิตามที่ป้ายเราเห็นนี้นะครับ อันนี้คือ บริเวณจุดชมวิวจุดหนึ่งที่ว่าสวยงามนะครับ ขณะนี้เรามาอยู่ที่จุดชมวิว เขาพังเหยนะครับ อยู่ที่เส้นทาง225ที่อำเภอภักดีชุมพลอยู่ที่จุดชมวิว อุทยานแห่งชาติเขาพังเหยนะครับ ที่เห็นข้างล่างนะครับที่เราเห็นอยู่ข้างล่างก็คือ อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมินะครับ บรรยากาศเป็นยังไง เดี๋ยวแอดมินจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดู โดยรอบเลยนะครับ คืออุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะครับ อยู่ เขตอำเภอ ภักดีชุมพลนะครับรอยต่อตามที่เราเห็นป้ายอยู่ขณะนี้นะครับ ป้าย ที่เราเห็นนะครับ เขาบอกว่าจุดชมวิวนี้ตั้งอุทยานแห่งชาติไทรทอง อำเภอหนองบัวละเวนะครับจังหวัดชัยภูมิ บนถนน หรือทางหลวง 225 ชัยภูมินครสวรรค์ ประมาณหลักกิโลเมตรที่ 70 เป็นสถานที่แวะพักรถนะครับ เบื้องล่างที่เราเห็นตามป้ายประกาศเขาบอกว่า เป็นที่ราบอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมินะครับ ยามเย็นเขาบอกว่าสวยงามมากนะครับ เราไปดูเลยนะครับ ครับเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะครับ จุดบริเวณตรงนี้นะครับ ถ้าความคิดของแอดมินนะครับ จุดที่เรายืนชมวิวนี่ ทางรัฐหรือว่าทางราชการน่าจะพัฒนาให้มันเป็น ศาลาพัก ริมทาง ให้ประชาชนได้ดู บรรยากาศ ข้างล่างนะครับ อาจจะเป็นขายสินค้าพวกกาแฟอะไรอย่างทำนองนั้นนะครับ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับ เพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับ
สุดท้ายสำหรับการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวบนเส้นทางหลวง 225 ชัยภูมินครสวรรค์นะครับ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยว อีกมากที่เราไม่ได้แนะนำและเข้าชมไม่ได้นะครับ ให้ท่านผู้ชม หรือแฟนคลับที่ติดตาม ให้มาเที่ยวชมเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ